สวัสดีครับโค้ชอุ้ยครับ วันนี้ผมก็จะมา Dynamic Warm Up นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเพื่อนๆนะครับ ในเวลา สิบ นาที พร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับ ท่าที่หนึ่ง Neck Rotation ครับ ทำครบ ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ โอเค ท่าต่อไปครับ ท่าที่สอง neck flexion extension นะครับ ครบ ยี่สิบ วิแล้วเปลี่ยนนะครับ ท่าต่อไปครับ leg swing ครับ โอเค เปลี่ยนครับ ข้างขวาครับ ทำสลับกันซ้ายขวานะครับ ข้างละ ยี่สิบ วิ ทำไปด้วยกันครับ ต่อไปครับ neck hip ครับ นี่ครับนะครับ ก็ดึงเข่าขึ้นมาชิดอกไว้นะครับ ท่าที่สี่ ปึ๊บต่อไปครับ ท่าที่ห้าครับ Hip External Rotation ท่าที่ห้าครับ โอเค เปลี่ยนข้างครับ เหมือนเดิมครับ Hip External Rotation นะครับ หมุนข้อต่อสะโพกออกด้านนอกนะครับ สิบครับ ต่อไปครับ Hip internal rotation ครับ feel ที่ข้อต่อสะโพกไว้นะครับ อ่า ต่อไปครับ เปลี่ยนข้างครับ Hip internal rotation ครับ Keep posture ไว้นะครับ เวลาที่เราทำอ่า ต่อไปครับ ขออนุญาตนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นท่า side lunge นะครับ เริ่มจากขวาก่อนนะครับ ครบ ยี่สิบ วิแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ พยายามนะครับดึงแขนขึ้นมานะครับ สลับกันนะครับ ขาที่ลงไปกับแขนที่ตั้งขึ้นนะครับ ยืดอกนะครับ feel หน้าอกไว้นำโอเค ครบ ยี่สิบ นะครับ ท่าต่อไปครับ เป็นท่า forward lunge นะครับ เริ่มจากขาขวาก่อนนะครับ ไปปุ๊บ ขาขวาแขนซ้าย ขาแขนซ้าย ขาขวาแขนซ้าย อ่า ครบ ยี่สิบ วินะครับ ต่อไปเปลี่ยนนะครับ แขนขาซ้ายแขนขวานะครับไปอ๊บโอเคครับ ครบ ยี่สิบ วิแล้วครับ ท่าต่อไปครับ เป็น mini hop ครับ กระโดดอยู่กับที่นะ ใช้ข้อเท้า plyometric นะครับ ดึงขึ้นมา ครบ ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็เปลี่ยนทำท่า A skip นะครับ ทุกอย่างทำต่อเนื่องนะครับ ดึงลงมายกขาสูงนะครับ ดึงลง ดึงลง ไป ต่อไปนะครับ เป็นท่า B skip นะครับ ทำต่อเนื่อง ดึงเข้ามา ยก ดึง ยก ดึง ยก ดึง โอเค ครบ ยี่สิบ วินะครับ กลับมา Jump Squat นะครับ โอเคครับ ครบ ยี่สิบ วิแล้วเปลี่ยนนะครับ เป็น ครบ ยี่สิบ วิแล้วเปลี่ยนเป็น Jumping Jack นะครับ ไป โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ลองทำกันดูนะครับ โอเคครับ